วออะไรนะ4299ป่ะถ้าจำไม่ผิด สกอร์อะไรวะ เทสลาพี่ไปไหนคนใน LK มันเอาไปขี่แล้วอ่ะ โคตรเท่เฮียเท่จัด สร้อยคอล่ะ เท่จริงเท่จริง Hip hop motherfucker รู้จักปะ บันทึกชุดเรียบร้อยแป๊บนึงนะ พี่แต่งตัวเป็นไอ้นี่ครับน้อง <coughs> โจโล่งครับ เพราะพี่อยากฟังเพลงปรงใจครับ ผิดเพลง ลืมไปปรงใจไม่ได้ตัดไว้ มาไหวเฮีย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานเลยพี่
เสียงใครวะเนี่ย คุ้นๆเหมือนไอ
จำผมได้ไหม้
ดูกูขอคิดแป๊บ บุญเติมปะ ใช่ไหมวะ
เฉียดเฉียดไปนิดนึงพี่
บุญทิ้งเออบุญทิ้ง
พี่จำผมได้ด้วยก็ดีใจเลยพี่
ไอ้เหี้ยใช่ เสียงไอ้บุญทิ้ง
ครับสบายดีครับพี่
ก็ดีนะ
โห
ครับดีใจที่ได้เจอพี่ครับ
ดี ไอ้แล้วมึงมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็อยู่นี่ตลอดเลยพี่
อยู่มากี่เดือนแล้วอ่ะ
ตั้งแต่เปิดเลยพี่
ตั้งแต่เปิด
ครับ
แล้ว มึงมีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่ชัดเจนพี่
มึงเปลี่ยนแฟนบ่อยจังวะไอ้เหี้ย
พี่พูดนี้
หา
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้วพี่พูดเนี้ย
หาคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะหาคนที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ถูกใจไม่เจอสักทีอ่ะมึงอ่ะแบบ
ครับมันยังไม่คลิกกันนะพี่
อยู่อยู่ อ๋อมันยังไม่อยู่กันได้นานใช่ไหมแป๊บแป๊บก็ไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
กูแนะนำให้หาคนแก่ๆเชื่อกู เพราะว่าคนแก่ๆ
เอาแบบแกอายุเยอะกว่าใช่ไหม
คนอายุเยอะกว่าจะปงกว่าพวกเด็กที่อายุน้อยกว่ามันดีแค่ช่วงแรกเด็กอ่ะเดี๋ยวพอสักพักมันก็ออกลายหาคนแก่ๆหาคนอายุเยอะๆเอ้ากูพูดจริงๆแล้วมึงจะจบปัญหาเรื่องเปลี่ยนเมียเลย
เข้าใจครับพี่แต่ว่าเด็กมันยั่วไง
เออ เด็กมันยั่วมึงมีไอดอลเป็น พี่สมรักคำสิงห์ปะเนี่ยไอ้เหี้ย เจอกันเจอกันน้อง
ประมาณนั้นครับพี่ครับดีใจที่เจอครับพี่
ครับโชคดีโชคดี
ครับครับ
มัน warp มาหากูเลยไอ้เหี้ยมันคิดถึงกูจัดนั่นน่ะ เสียงเกมเบาจัดอ๋อแป๊บนึง <coughs> มันยังเบาอยู่ไหม กูว่ากูปรับดังมากแล้วนะมึงยังเบาอยู่เหรอวะไอ้สัตว์ รอกูแป๊บหนึ่ง บางทีมันอาจจะมีอะไรที่ผิดเพี้ยน เบาเหรอวะเฮียกูว่ามันดังแล้วนะ ทำไมเสียงคนในเกมมันเบาจังแป๊บนึงดิ ดังขึ้นยัง ใครไม่ได้กดติดไลค์ติดตามกดไลค์ฝากกดกันด้วยเด้อคนดูเด้อ ฮัลโหลคนดูสกอร์เท่าไหร่แล้ววะ เอ้าไอ้เหี้ยปลดล็อกไม่ได้4299ป่ะวอ เข้าวอเนี่ยกูเข้ามาแล้วไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย โลโลโลมีคนได้ยินไหม
พี่
โอเคโอเค บ้านมันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้พี่
บ้านเหรอพี่
บ้านมันล็อกอะประตูมันล็อกมันไม่มีให้ปลดล็อก
มันเขาไม่ใช้เพราะเมื่อวานที่เราไประเบิดบ้านมันบั๊กไงพี่มัน
พี่อยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมไปรับพี่
ไปรับพี่ช็อปมา
อยู่บ้านอยู่บ้านมันเป็นอะไรอะแอบไปเหรอ
แต่พี่รวมคนกันอยู่
ใช้ไม่ได้ครับพี่ช็อป
ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปรับ
อ๋อมีรถมีรถมีรถ
ตรง
ออกมาหลังบ้าน
โหลพี่ชับพี่รีบอัปเดต iOS เหรอพี่
ส่งมาดิส่งมาดิส่งมาดิ
เข้าไม่ได้แล้วมึงจะไปเอาของในบ้านกันยังไงน่ะ
อยู่อะ
623262
ส่งไปแล้วพี่ส่งไปแล้ว
มีที่ reload สมองไหมอ่ะที่เฮียจะหมดว่ะ
นี่ครับพี่มา
โอเคโอเคโอเค
เลยครับพี่
คนดู ถ้ากูจำไม่ผิดเนี่ยแลมโบกูขายไปหมดทุกคันแล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วคันเนี้ยมันคือคันของใครวะทำไมมันถึงยังอยู่กับกูได้วะ ฮะ ถ้ากูจำไม่ผิดคือกูขายไปหมดแล้วนะ เนี่ยแล้วคันเนี้ยมันมาอยู่ในกระเป๋ากูได้ยังไงสีเหลืองอะ กูแอบงง อ๋อเหลือหนึ่งคันใช่ไหม
ของรีหลอดมานี่เลยพี่ช็อป
ขอไอ้รีโหลดหน่อย
นี่พี่ฝากให้พี่ช็อปเลยพี่
มาครับพี่ ข้าวแล้วก็รีหัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
รีหัวเยอะไหมพี่
โอ้โห เต็มแม็กอะ
ไม่มันเหลือเยอะเต็มแม็กเลยใช่ไหม
เต็มแม็กอะ
ไปนะแล้วผมเอาให้ทีละอย่าง
เอ้ยบริการอย่างนี้มันก็ค่อยๆแบบ
ให้เพิ่ม
มันก็ทำให้มหาเทพสงครามอย่างกูเนี่ย ดีใจขึ้นมา นิดนึง
นี่ครับพี่
กูอะ CHOPPER เทพสงครามไอ้เหี้ยรู้จักเป้า ไฟใหญ่ที่ไหนที่นั่นมีกูที่ไหนมีไฟใหญ่ที่นั่นมีกูแค่นั้นแหละ
พี่ใช้ของหรือยังพี่
ยังเลยฮะ
เกาะเพน
ไร
เออยังเลยยังเลย
พวกยา มีในตู้ไหมพี่มีในตู้ไหม
อ๋อมี
เดี๋ยวไปเอาที่ตู้พี่เดี๋ยวผมพาไปเอาที่ตู้
นั่งหาช่องยิงตัวเองรอสไนชิวๆ อะ แต่เห็นสายตา ที่
เงินพี่เงินเยอะเกิน มันไม่มีวันได้จกกูหรอกแค่นั้นแน่
พี่ครับเดี๋ยวพาไปเอาเกาะเว้ย
อ่ะปะปะปะ
ปากเล่น
ฟังกู มันไม่มีวันได้จกตัวกูหรอก เพราะกูคือ CHOPPER เทพสงครามจะไม่มีวันล้ม ไม่มีใครหยุดกูได้วันเนี้ย มันไม่มีใครจบกูได้โอ้ยเยอะเยอะ
ไม่พี่ต้องเอาไปแค่2ใบเด้อ ไม่ใช่
หายากนะพี่ รำคาญหน่อยเฮียเดี๋ยวไปเก็บก็ได้ รำคาญชิบหายเลยเฮียกูบอกว่ากูไม่เก็บเดี๋ยวเก็บให้ก็ได้
เก็บตู้ให้หมด
ตู้กดตังค์อยู่ตรงไหน
นี่พี่ข้างหน้าพี่
แป๊บนึงนะขอดูปืนหน่อยมีกี่อัน
เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้เฮีย รำคาญจัดเลย เหลือไป20,000นะ20,000
อยู่ไหนกันอ่ะ
เขียวพี่เขียว
ไปเช้าผมส่งโลไปแล้ว
นะ
ส่งโลไปแล้ว เขียว
ทำไปเพื่ออะไรวะ เชี่ยโหนกหูชิบหาย
ปอดโคตรถูกอ่ะ
มีใครขายของเก่าไหมครับ มีใครมีของเก่าขายไหมครับแล้วของเก่าขาย
ไม่มีหรอพี่
เท่าไหร่
ไม่มีใครเลยดูเขียว
8
ครับขายปอสขายปอส
มีใครขายของเก่าไหมครับ
เริ่มเยอะแล้วนะพี่
เอานะพาพี่ช้อมเอาของอยู่เบลเขียวนะ
ไป
ได้ครับพี่
ขายฟอสครับมีใครรับฟอสไหมครับ
ไอ้เหี้ยช้างวันนี้คนครบปะ
ไม่รู้อ่ะครบมั้ย
พี่ไปกับบอสเลยเด้อ
ได้ของยังมีซื้อของยังนะ
ได้แล้ว คนครบไหม
ฮัลโหลคนกี่คนวันเนี้ย
มึงอยากชนะป่ะไอ้เหี้ยกูขอเป็นคนสั่งวันหนึ่งได้ป่าวะไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวมึงพูดมาเลยเดี๋ยวกูสั่งตาม
มึงไปบอกลูกน้องมึงอะว่าต่อไปเนี่ยให้ฟังกูวันเดี๋ยวกูคอย
บ้า
ไฟใหญ่อะ เมื่อวานนี้กูไม่ค่อยอยากพูดว่ะไอ้เหี้ย
โน
พลาดเยอะ
บ้านมันแล้วนะพอ
แต่ไม่เล่นบ้านแล้วนะ
เออกูขอเลยวันเนี้ยเดี๋ยวกูคอเอง
เหี้ยประตู
เอาแบบว่าเอาแบบชัวร์เลยอ่ะมึงให้กูคอเนี่ยชัวร์แน่กูบอกเลย win 100จริง
ๆไม่เมื่อวานจริงๆเราไหวเว้ยแต่ประตู บั๊กเหี้ยแล้วมัน
ไม่เมื่อวานเนี่ยมึงเชื่อไหม จริงๆมันก็ไหวแหละแต่มันแก้ได้ต่อให้ประตูบั๊กมันก็แก้ได้มันไม่มีคนเฝ้าศพมันรีกันโคตรเยอะเลย
ข้างนอกเราแพ้เอาตรงเลย
ข้างนอกเราไหวแต่ว่าคนเฝ้าศพมันไม่มีไงมันเล่นไม้กันเยอะมันไม่มีคนสั่งว่าเปลี่ยนมีดเปลี่ยนไม่มีเลยเมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ยจริงๆเราได้ศพแม่งแทนที่จะโยนทิ้งหลังบ้านแม่งว่ะไอ้เหี้ยแม่งไปโยนใส่พุ่มหญ้าเขาก็รีกันได้
กูไปดูมาแล้ว อันนี้ ปล่อยปืนเขาเล่นฟรีเหมือนเดิมดีได้แค่นั้นเอง
เออ
ภาพเดิมภาพเดิม
เดี๋ยวกูเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเองวันนี้เดี๋ยวกูเองเดี๋ยววันนี้กูเองกูเองมึงนั่งเฉยๆเลย มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเพราะว่าวันเนี้ยกูโมโหมันตรงที่ว่ามันบัฟ MKK นี่แหละไอ้เหี้ยกูงงเลย
บัฟอะไรนะ
มันบอก MKK แก๊งกากหรืออะไรไม่รู้มันกูงงเลยเหี้ย What the fuck
ฮัลโหลครับร้านค้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
คะ อยู่นี่ค่ะด้านหลัง
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลใคร
ของครับ
ใครเห็นเม้นต์กดหนึ่งใครไม่เห็นเม้นต์กดศูนย์ ใครเห็นคอมเมนต์กดหนึ่งหน่อยเร็ว ใครไม่เห็นคอมเมนต์กด
เมื่อวานทำไมเมื่อวานปืนเราเมื่อวานบัดนี้เมื่อวานปืนเราอะลงไปช่วยเพื่อนข้างล่างใช่ไหมที่โดนโยนทิ้งใช่ปะปืนของเราอะ
อืม
อยู่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ อ๋อมือปืนได้ยินไหมเนี่ยกูถามเนี่ย
แม่งไม่ก็พูดดิ
ไอ้ละน่าจะมีละด้วยบอสมันน่าจะเหม่อ
คือทำไมทุกครั้งต้องปล่อยให้ปืนมาเล่นฟรีวะคือมือปืนเราไปไหนเราทำอะไรกันอยู่อะตอนนั้นอะ
พี่ก้าวมายังอ่ะพี่เฮ้ยนี่ลุงมาแล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
เนี่ยลุง
เขียวเก่า
ตอนนี้ที่ขาดเลยนะมีไอ้เลิก หนึ่งบ้องสอง คอบบ้าสาม พี่ท็อป พี่ถอจอห้าคนตอนนี้มี
พี่ก้าวมาแล้วเหรอ
ตอนนี้มี35ครับ
พี่ก้าวบอกแกลาไปที่แป๊บเดียวเนี่ยไปไหนอ่ะ
แล้ว
ปืนมีใครบ้างวะส่วนชื่อกูฟังได้ไหมเมื่อวานนะ ถ้าเล่นปืนบ้างพูดฟังดิ
ทนเอาไว้คนดูเว้ยทนเอา
เมื่อคืนเมียละ
เดี๋ยวก็หมดสัญญาละ
ไอ้เมื่อวานเมียละ แล้วมี สามคนมั้ง เมื่อคืนมีปืนสามคน
แต่ละใครอีกคน
แต่ว่าวันนี้เราลั่นนะเราเลยช่วยเพื่อนโหดนะ
อีกสองคนอ่ะ
ก็เนี่ย คนหนึ่งแล้วก็ไอ้ละ
พี่อยากลั่นไหมล่ะ
ปืนมันฟรีอยู่แล้วมันยิงบนบ้าน
กูก็เล่นนะเมื่อคืนกูก็เล่นนะ
ก็มีสามคนนี้
ทำไมปืนมันเล่นฟรีมากเลยกูไปดูมาเหมือนเดิมเลยมันรีได้เหมือนเดิมเลย
มันฟรีอยู่แล้วมันลงไปเอายากันมันลงไปเอายากันข้างล่าง
ไม่มันฟรีอยู่แล้ว มันฟรีอยู่แล้วใช่มันฟรีอยู่แล้วบอสเล่น
เพื่อนเข้าไม่ได้แล้วก็
เล่นในบ้านคือไอ้จริงๆอ่ะเราชนะแล้วแต่มัน
มันยิง มา กูอธิบายให้แป๊บนึง
รีได้ อ่ะ
ตอนแรกมันไฟแรก ไอ้ไฟชนรอบแรกคืนไปแล้วแล้วตอนหลังบอกว่าเอาศพเข้าห้องกระจกแต่ไม่ยอมเอาเข้ากัน ไปเอาศพไว้ตรงไอ้เหี้ยกันไอ้เหี้ยตรงต้นไม้อะแล้วพอมันรีมาปืนมันฟรีอยู่ข้างบนแดกยากัน มียากันไม่อั้นอ่ะปืนแม่งสี่ห้าตัว
อ๋อมันยืนข้างบนบ้านใช่ไหม
เออชั้นสามอ่ะยิงไม่ล้ม ยิงไม่ล้มแล้วก็ยากันไม่อั้น
บนรถก็มีนี่บนรถอ่ะ
บนรถน้อย
บอสรถจะล้ม
คันเดียวมั้ง
บอสรถจะล้ม
เออคันเดียว GDP เห็นอยู่
แต่บนบ้านสี่คนมั้ง
บอสรถล้มบอส
ผมยิงตกหมดเลยปืนมันอ่ะตอนนั้นตอนสองตัวอะตอนแรกอ่ะ
แม่แลมโบกูเอาไอ้เหี้ยรถล้ม หายละ ไม่เห็นมีแจ้งเตือนอะไรเลยวะ
อยู่ขวามือเลยพี่
มึงไม่มองไอ้ควยสัตว์
ไอสัตว์มันต้องมีตึ้งตึ้งตึ้งอะไรพวกนี้มึงดิโอ้ไอ้เหี้ยประเทศอย่างกากเลย
มองแต่หอยมองแต่นมน่ะ เหี้ย หนวกหัวหนวกหูไอ้เหี้ยหนวกหู
ครับอ่ะลง ได้ครับลงได้
อะไรวะ ไอ้เหี้ยชักมึงถอดใจแล้วเหรอวะ
ตอนนี้มี35
มึงจำได้ปะวันที่กูพามึงไปหม่งไดมอนด์เฮดวันแรกอ่ะ มึงจำได้ไหม วันสองวันสามเป็นไง
5มีขาดพี่คอปป้า
ไอ้เหี้ยมึงไปหม่งสองรอบแพ้สองรอบมึงขาดความมั่นใจโอ้ไอ้เหี้ยจักรพรรดิแฟม
บ้อง ครับ
จักรพรรดิอันดับสี่โอ้
ไม่มี ครับ
กูระเบื่อว่ะไอ้เหี้ยเล่นอะไรของมึงวะกูถามจริง เล่นอะไรวะโอ้ไอ้เหี้ยมึงไปหม่งสองรอบมึงเข็ดมึงแหยงมึงแหยงทีเอสมึงแหยงสูตรดำไอ้เหี้ยโอ้ กูละรั่วกับมึงว่ะกูไม่ไหวกับมึงละไอ้เหี้ยกูหมดศรัทธาในแก๊งมึงจริงจักรพรรดิแฟม โอ้หม่งสองรอบไอ้เหี้ยฟอแค่นี้มึงฟอ
กีฬาใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ยมึงฟอทำไมวะชักกูถามจริงเหอะมึงจำได้ไหมไดมอนด์เฮดอะฮะ วันแรกอะ เราไปหม่งมันวันสองวันสามเป็นไงแล้วมึงดูดิมันอยากมาเอาคืนมันอยากทำเหมือนเรามันทำไม่ได้ เพราะเรามีความเชื่อมั่นในตัวของน้องๆไอ้เหี้ย มึงต้องเชื่อมั่นในไมจีดิวะ ไอ้เหี้ย จักรพรรดิแฟมโอ้ ไม่ไหวอะไอ้เหี้ย อย่าไปกลัวดิ เล่นขี้กลัวไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะคนดู ใครเห็นด้วยกับพี่
บ้องไปสวดมนต์ใช่ไหมมากี่โมงอะ3 ครึ่งปะ
มันสวดมนต์ข้ามปีเหรอวะไอ้เหี้ยบ้อง
โอ้จึงอะรอนาแรมจะออกจากป่า
เลิกอะ กับพี่คอป